ปดบสวดธรรมจักกปวัตนสูตรเอวันเมสุตังเอกังสมยังพระขวาภารานสิยังวิหารติอิสิปะตะเนมิคาทายตะตะระโขพระขวาปัญจวคีเยพิขูอามันเตสิเทวมเมพิขเวอันตาปัปพระชิเตนะนัเสวิตตพายโยจายังกาเมสุกามะสุ ขันลิกานุโยโคฮีโนคัมโมโปโทุชนิโกอนริโยอน,นัตสันหิโตโยจายังอัตตต,ตกิละมะฐานุโยโคทุโขอ,อนริโยอน,นัตสันหิโตเอตเตพิกขเวอุโพตันเตอนุปรัคำะ มัชฌิมาปฏิปทาตถาคตเณอภิสัมพุทธาจกขูกรณียานะกรณีอุปสมายะอภินญายสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติกตมาจตสาวพิขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตเณอภิสัมพุทธาจะคูกรณียานะกรณีอุปสมายะอภิญญายสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อเยเมวะอริโยอัตถาิโกมัคโคเสยยะถีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสักโปสัมมาวาจาสัมมากรมมโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอัยังโขสาพิขเวมัชชิมาปฏิปทาตถาคเตนะสัมอภิสัมพุทธาจคกูกรณียานะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อีทางโขงปนาภิขเวทุกขังอนา,อาริยสัจจังชาติปิทุกขาชรา,าปิทุกขามารณํปิทุกขงังโสกปริเทวะทุกขะโทมณส,สุป,ปายาสาปิทุกขาอาปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยำปิดฉังนะละพัติตามปิทุกขงังสังคิเตนะปัจจุป,ปาทานักขันธาทุกขาอีทางโขงปณน,นะพิกเวททุกขาสมุทโยอริยสัจจังยายางตันหาโนโปโนยายางตันหาโปโนภะวิภะโปโนภะวิกานันธิราคะสะหะคตาตัตตระ ตัตระตัตระพิษนันที่นีเสยยะถีทางกามตัญหาภวพระ,ะตัญหาวิภวะตัญหาอีทางโขปน่าพิกเวทุกขานิโรโธอริยสัจจโยตัสสาเยวะตัญหายะอเสสะวิราคะนิโรโทจาโคปนิสปตินิสักโคมุติอนาและโยอ,อีทางโขปน่าพิกเว ทุกขานิโรธะคามินีปฏิปทาอริยสัจจังายะเมวะอริโยอถังกิโกมคโคเศยยะถีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปรสัมมาวาจาสัมมากรมมโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอีีทางทุกขังอริยสัจจันติมีพิขเวปุกเพอนานนุสุตเตสุธรรมเมสุจักุง อุทัปาทิยานางอุทัปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทัปาะทิอาโลโกอุทปาะทิตังโขปนิทังทุกขังอาริยะสัจจังปารินเยยันเตเมพิขเวปุเพอนนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัปาะทิยานางอุทัปาะทิปัญญาอุทัปาะทิวิชาอุทัปาะทิอาโลโกอุทัปาทิตังโขปนิทังทุกขังอาริยะสัจจังปารินยายันเตเมพิขเว ปุเพอานนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิญาณอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิอิทังขุอิทังทุกขะสมุทโยอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอานนุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาธิญาณอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตั้งโขปณิทังทุกขะสมุทโยอริยสัจจัง ปะหาตพันติเมพิขเวปุภเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงทัปปิยานาอุทัปปิปัญญาอุทัปปิวิชชาอุทัปปิอาโลโกอุทัปปิตั้งโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะฮีนัมติเมพิขเวปุภเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทัปปะิยานังอุทัปปิปัญญาอุทัปปิวิชชาอุทัปปิอาโลโกอุทัปปิ ทิทางทุกขานิโรโทอริยสัจจันติเมพิกเวปุปเพอานนุสุเตสุรมเมสุจากขงอุทะปาทิยานังอุทะปาทิปัญญาอุทะปาทิวิชาอุทะปาทิอาโลโกอุทะปาทิตังโขปณิทังทุกขานิโรโทอริยะสัจจสันสัจฉิกาตพันติเมพิกเวปุปเพอานนุสุเตสุรมเมสุ จักขงอุท ok ัปปิยานางอุทัปปิปัญญาอุทัปปิวิชาอุทัปปิอาโลโกอุทัปปิตั้งโขปนิธังทุกขานิโรธอริยสัจจังสัจฉิกัตติเมพิเวปุปเพอานนุสุเตสุธัมเมสุจากขงอุทัปปิยานางอุทัปปิปัญญาอุทัปปิวิชาอุทัปปิอาโลโกอุทัปปิอีทางทุกขานิโรทคามินีปฏิปทา อริยสัจจันติเมพิขเวปุบเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิยานังอุทะปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทะปาทิอาโลโกอุทะปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรทัคขามินีปฏิปทาอริยสัจจพาวตัพันติเมพิขเวปุกเพอนันุสุเตสุธรรมเมสุจักขุงอุทปาทิยานังอุทะปาทิปัญญาอุทะปาทิ วิชาอ no so of so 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 ุทัปาะทิอารโลโกอุทัปาทิตังโขปณิทังทุกขนิโรธะคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเมพิคเวปุเพอานนุสสตสุธรรมเมสุจกขุงอุทัปาะทิปัญญานังอุทัปาทิปัญญาอุทัปาะทิวิชาอุทัปาทิอารโลโกอุทัปาทิยาวะกิวันจะเมพิคเวอิเมสุจะตูสุอริยสเจสุเอวันติปริวัตังทวา ทาการังยถาภูตังยานัสยานทัศนังณสุวิสุทธังอาโหสิทเนวะตาวาหังพิกเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรมเกสัสณะพรมนิยาปัายะสเทวมนุษยสายอนุตตรังสัมมาสัมโพธิงอาภิสัมพุทโธปันปัจจญยาสิงยะ โตจะโโหมีพิกเวอิเมสุจะตูสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทศการังยถาภูตัง,าาาางยางยนะัทสนงังสุวิสุดทางอโหสิอะถาหังพิกเว <c oughs> สเทวเกโลเกสมารเกสพรม,มเกสะัตสะมัมณพระมมณียปชายะสะเทวมนุษสายะอนุตตรางสมมาสัมโพธิงอภิสัมพุโทโธปัจัญญาสิงญาณันจปณะเมทัสนังอุทะปาทิอะกุปปาเมวิมุตติอะยะมันติมาชาตินติธานิปุนัพพาโวติอิทะมะวจะพระวา อตตมะนาปัญจวคิยาพิขูพะควะโตตยาภาสิตังอภินันทุงอิสมันอิมัตสมินจัปะนะเวียาการะณสมิงพันยะมาเน <c oughs> <c oughs> อายัสสมะโตโคนทันยัสสะวิราชังวีตะมะลัง ธรรมจกักรขงอุทปาธิยังกินจิสมุทัยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมมันติปวัตติเตพจพระเขวะตาธรรมจักเกภุมมาเทวาสัทธรรมนุสาเวสูงเอตัมพระเขวตาพารานสิยังอิสิปะตะเนมิขะทายอนุตรงังธรรมจักกลางปวัตติตังอปปติวัตติยงังสมณนะ สัม,มเนนวาพรหม,มเนนวาเทเวนาวามาเรนาวาพรหมมุนาวาเกณจิวาโลกัสมินติภุมมานางังเทวานางัสททางสัตทังสุตวาจะตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสาวสูงจะตุมมหาราธิกานางังเทวานางัสททางสัตทังสุตวา ตาวะติงสาเทวาสัทธะมนุษสาวสูงตาวะติงสานางเทวานางสัตว์ทางสุตวายามาเทวาสัทธะมนุษสาวสูงยามานางเทวานางสัตว์ทางสุตวาตุสิตาเทวาสัทธะมนุษสาวสุงตุสิตานางเทวานางสัตว์ทางสุตวานิมมานรตีเทวาสัทธะมนุษสาวสูงนิมมานรตินางเทวานางสัตว์ทางสุตวา ปรณิมิตตวะสะวัตตีเทวาสัทธมนุษสาเวสุงปรนิมิตตวะสะวัตตีนางเทวานางสัตวังสุตวะพัมมกายกาสเทวาสัทธมนุษสาเวสุงเอตัมพระวตาภารานสิยังเอสิปะตะเนมคทาเยอนุตตร,งรกกังธรรมจักกลงปวัตติตังอปปติวตติยงังสะมะเนว นาวะพรหมะเนนาวะเคเวนวะมาเรนาวาพรหมมุนาวาเกนจิวาโลกัสมินติอิติหะเตนะขะเนนะเตนะมุขุตเตนะยาวะพรหมะโลกาสัะโทอับพุกคัตคัตชิอายันจะเททะสะสะหัสสีโลกะทาตตสังกัมปิสังปะกัมปิ สัมปเวทิอัอปปมาโนจะโอราโรโอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัขโภพวาอุทานังอุทา,าเนสิอัญญาสิวัตะโพโกนทันโยอัญญาสิวัตตโพโกน <c oughs> ทันโยติอิติหิหังอายัสมะโตโกณทันยัตสสะ อัญญาโกนทันโยเตตเววะนามังอาโหสีติเก้าพุทธานสุสติดิโปโสพะขวารังสัมมาสัมพุทโธวิชาตระสัมปันโนสุกโตโลกะวิทูอนุตโรปุริสธรรมมสารติสัตถาเทวมนุษย์นางพุทโธปะขวาติ สิบธรรมานุสติสวาขาโตพระควรตาธโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสิโกโอปนญยิโกปัจจตังเวทิตพโพวินยูหีติสิบเอ็ดสังคานุสติสุปฏิปันโนพระควโตวสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนพระควโตวสาวกสังโฆญายาปฏิปันโนพระควโตวสาวกสังโฆสามีปฏิปัน สามีติปฏิปันโนพระควโตสาวกสังโคยะที่ทางจัตาริปาริสยุคานิอัฏฐปะริสปุขคลาเอสัตพระควโตสาวกสังโคอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกะละานียโยอนุตตรังปุญญกเขตังโลกัสสาเตอง <c oughs> สกตวาพุทธรัตนังโอสะถังอุตตะมังวรังขีตังเทวะมนุษสาวนางพุทธเตเชนะโสธินานัสสันตุปัทวาสเพทุขาวูปะสะเมนตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอสะถังอุตตมังวรางปาริราหูปสัสมะนางธรรมเตเชนะโสธินา นัสสันตุปัตถวาสเพพยาวูปะ,ะเมนตุเตสกตาวาสังฆรัตนงโอสถังอุตตมังวรังอาหุเนยยางปาหุเนยยางสังฆเตเชนโสรตีนานัสสันตุปัตถวาสเพโรคาอูปะ,ะเมนตุเต <c oughs> สิบสามพระคดาชินบัญชรชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสาวานังจตุสัจจาสพังระสังเยปิวิงสุนาราสภาตันหังการาทโยพุทธาอัตถวีสตินายกาสเพปติติตามไมหังมัทเถเกเต,เตมุนิสรา สีเสปฏิทิโตไหมหังพุโทโธธรรม,มูทวิโรจนเนสังโครปฏิทิโตไหมหังอุเรสพภคุณาครโรหะทะเยเมอนุรุตโธสารีปุตโตจทักขีเนโกนทันโยปิดทิพาคัสมิงโมคนลาโนจะวามะเกทักขีเนสสสาวเนไมหังอาสงอาน,านันทะราหุลา กัสโปจะมหานาโมอุภาสงวามะโสตะเกเกสโตกิติพาคัสมิงสุริโยว,วะปะพังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสพิโตมุนิปุงขาโวกูมารากัสโปเทโรมะเหสีจิตตะวาทโก โสมัมหังวะทะเนนิจังปฏิิถาทิคุณาคารโุณโนอังคุริมาโรจะอุป,ปาลีนันทะสีวลีเถราปัญจะเมเถราปัญจอิเมชาตานะลาเตติลักามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอตาสีติมหาเถราชิตาวันโตชิโนรษา ชลันตาศีละเตเชนะอังคะมังเคสุสันธิตาละตะาตนังปุระโตอาสิทักคินเนเมตะสุตกังัง <c> ท <oughs> <c oughs> ัชชคังปัญจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลักกลัง ขันธโมรัปปริตัญจะอาตานาติยะสุตกังอากาเสชะฉัทนาอาสิเสสาปาการสันทิตาชินานานา,นาวารสังยุตาสัสตตปาการังกัตตาวาตาปิตาทิสังราชาพาหิรัชัตุปัฏฐวาอาเสสาวินายังยันตุ อนันตะชินเตชะสาวะสะโตเมจักวะสะโตเมสกิจเจนะสัทธาสัมพุทธ,ธาปัญชเรชินะปัญชระมัชฉมิวิอรหันวิหรันติมมคีตะเลสสัทธาปาเลนตุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิจเจวะมันโตสุขโตสุรัคโขชินานุภาเวนะ ชิตุปัทโวูธรรมานุภาเวนะชิตาริสังคโคสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธามานุภาวะปาลิโตจารามิชินปัญชเรติ <c oughs> <c oughs> 14. บสทสวดพาหงมหาการ พาหงสหัสสมพินิมมิตสาวุทันตังครีเมคารังอุทิตโคร,รัตเสนมารังธานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชาสาพวตุเตชยมังคลานิมาราติเลกรมพิยุทธิตศะสัพพรัติงโครัมปนาราวะกรมะมัตถัททยักขัง ขันตีสุดทันตวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชาสาภวะตุเตชยมังคลานินาราคิริงคาชาวรังอติมมัทภูตังทาวัคคิจักกมะสเน <c oughs> ทาวัคคิจักกมะสะนีวสุดทารุนันตัง เมตตมผู้เสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชสาภวัตุเตชยมังคลานิปุขิตมักปุขิตตคักคมติหัตถาวสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปะถังคุลิมาละวันตังอิทีพิสังขาตะมนโนชิตวามุนินโทตันเตชสาภวตุเตชยมังคลานิ กัตวานะกัตธามุทงังกัตวาณนะกัทามุทารางังอิวะคับพิมียาจินยากิน,กนจินจายะทุตทวัวจันังชะนะก,กายมัตเชสันเตนะโส ổ, มะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชสาภวะตุเตชยมังคลานิ <c oughs> <c oughs> สัจจังวิหายะมะติสัจจะกะวาทะเกตุงวาทาพิโรปิตามะนังอติอันทภูตังปัญญาปฏทิปัชาลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุชคังวิพุธังมหิตทิงปุตเตนะเถระพุชเคนะทะมาปายันตโตอิทูปะเทสะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชสาภวตุเตชยมังคลานิทุกคาหะขิทิพุชเคนะสุทัสทหัดถังพรามังวิสุทธ ทิชุติมิตรทิพากาพิธานังยานาะเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธเอตาปิพุทธาชายมังคละอัตถาอัตถคาถา,ธธา,ธาโยวาจานโนชินทิเนสระเตตะตันมะตันที ขิตาวานะเนกวิธิขิตาวานะเนกวิวิธานิจุป,ปัตถานิโมขังสุขังอาจิคเมรยนะนโรปะสป,ปัญโยมหาการุนิโยนาโถขิตายะสัพพะปานิขิตายะสัพพปานินางปุเรตาวาปาระมีสัพพาปตโตสัมโพทิมุตตะมัง เอเตนะสัจวัเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโปธิยามูเลศกยานาังนันทิวัฒโนอเอวังตะวังวิชยโยโหหิชยัสุชยมังคะเลอปาราชิตปันลังเกศีเสปัทวีโปกคะเร อาิเศเกสัพพะพุทธานังอักบปโตปโมทติสุนักขตตังสุมังคลังสุปะาตังสุขุติตังสุขโนสุมุตสุมุหุดโตจะสุยิตถังพรหมจริสุปทักขินังกายกรรมังวจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกรรมังปณิทีเต ป,ป,ป mermaid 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 ทัะขินาปททกขินานิกัตวานะละพันตัดเถปัทขิเนภาวะตุสัพพระมังคลังละขันตุสัพพระเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัทถาโสถีพระวันตุเตภาวะตุสัพพระมังคลังละขันตุสัพพระเทวตาสัพพะตัมมานุภาเวนะสัทถาโสถีพระวันตุเตภาวะตุสัพพระมังคลังละขันตุสัพพระเทวตาพ สังคานุภาเวนะ,ะทาโสดถีพระวันตุเตสิบห้าปัดติทานคาถายาเทวตาสันติวิหาระวาสินีถูเปคาเรโพธิคาเร ตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะพระวันตุปูชิตาโสถิงกะโรนเตทะวิหารมัททะเลโสถิงกโรนเตทะวิหารมันทะเลเถราจะมัชฌานวกาจะพิขโวสารามิกาทานะปฏิอุปปาสากาคามาจะเทสานิขามาจะอิสรา สปานะภูตาสุขิตาพะวันตุเตชาลาผู้ชายเยปิจะอันทะสัมภวาสังเททะชาตาอัโวปปปาติกานินยานิกังธรรมะวะรังปกิจจะปฏิจะเตสัเพปิทุกขัดสะกะโรนตุสังขะยัง ทาโตจิรังสตังธมโมธม,มัตทาราจะปุกคลา <c oughs> สังโคโหตุจมักโควะอัตถายะจหิตายะจอัมเหรักขตุสัตธมโมสัพเพปิธมรจจาริโนพุทิงสัมปาปุเนยามะธมมอริยปเวทิเตปสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธสาสเน สัมมาทารังปะเวทฉันโตกาเลเทโวปะวัตสตุพุทธ,ธิภาวายะสัตธานังพุทธ,ธิภาวายะสัตตานังปะมิตธทางเนตุเมทนิงมาตาปิตาจะอดตระชังนิจจังรักขันติปุตตะกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา สิบหกเทวตาอุยะอุยะโยชนะคาถาทุกขับปัตตาจันนทุกขาพยัปัตตาจันนิภยาโสกัปัตตาจันินะะนิโสกา,สาหัวตูสัพเพปิปานิโนโเอตตาวตาจาะอามเหหิสัมพะตังปุญญะสัมปะทังสัพเพเทวานุโม ทันตุสัพพะสัมปัตติสิทธิยาทานังทะทันตุสัทธานังสีลังลักขันตุสัพพตาภะภาวนาพิรตาหัวตุคัจฉันตุเทวตาคาตาสิบเจ็ดสุมังคละคาถา โหตสัพพ <ide él an ici> ังสุมังฆะลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตรงโหตูสัพพังสุมังฆะลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตรงโหตูสัพพังสุมังฆะลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสตีโหตุนิรันตรพ เพพุทธาภรปตาปเจการนจะยยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันตานิสัพปโสสัพเพพุทธาภรปตาปเจการนจัยยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันตานิสัพปโสสัพเพพุทธาภรปตาปเจการนจะยยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันตานิสัพปโสสัพเพพุทธาภรปตาปเต ปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันตามิสัพปโสสเพพุทธาพรับปัตาปเปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพปโสสัพเพพุทธาพรับปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเอเจจะเตเชนะรักขางพันธามิสัพปโส สัพเพุทธาพรปตาปเจการนจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสสะปโสสัพเพุทธาภรปตาปเจการนจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชยะจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโสสัพเพุทธาพรปตาปเจการนจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันพันธามิสัพพโส ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรยัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภยัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุมโมทนาแล้วโปรดอํานวย,ยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศษรษฐีเปลี่ยนไว้คูหกแตลอดจนการตลอดจนวัตถุมงคลทั้งพวงที่3ามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยอนุภาพแผงพระปร,ะริษจงสาเร็จศักดิ์สทธิ์ุประการเทิน